สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋า football วันนี้น้อยมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงพักเบรกแต่วันนี้ก็ยังหยิบยกมาฝากให้พี่ๆหนึ่งคู่จากโรมาเนียซูเปอร์ลีกเวลาตี 1นะคะเซ็บซี่เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของกอเรียบูเซานะคะ มาดูฟอร์ม 5 เกมย้อนหลังล่าสุดกับสองทีมก่อนเลยนะจ๊ะเจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ทีมผู้มาเยือนเสมอ 1 แพ้ 4 นะคะเซ็บซี่เนี่ยอาจจะตกไปในช่วงหลังนะคะ แต่ผลงานในบ้านยังพอเชียร์ขึ้นละจ้ะห่างโซนตกชั้นถึง 4 แต้มเลยนะคะ เรียกว่ากำลังใจยังดีอยู่จ้ะส่วนกอเรียบูเซานะคะ น่าจะหมดไฟไปแล้ว เพราะตามพื้นที่ปลอดภัยไกลลิบถึง 7 แต้มเลยพี่ๆจ๋า โดยเหลือเกมให้เล่นเพียงแค่ 5 นัดเท่านั้นเองซ้ำร้ายผลงานย่ำแย่แพ้ถึง 6 จาก 7 เกมที่ลงเล่นไปนะคะ ผลงานนอกบ้านบอกได้เลยว่าเละตุ้มเป๊ะมากๆ ต้องบอกว่าเซ็บซี่เนี่ยทำได้ดีกว่าเยอะละค่ะ และการเปิดบ้านในวันนี้ยังไงก็ต้องชนะสถานเดียวเชียร์ชาวบ้านค่ะ ฝากนะคะจากลาลิกา 2 เวลาตี 2:30นะคะซีดีคาสเตลลอนเปิดบ้านต้อนรับการมีของลาคอคุณดูฟอร์ม 5 เกมย้อนหลังล่าสุดกับสองทีมก่อนเลยนะคะเจ้าบ้านชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทีมผู้มาเยือนชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะคะ ทั้งสองทีมต่างต้องการชัยชนะเพื่อขยับหนีโซนอันตรายกันทั้งคู่นะคะเจ้าบ้านอาจจะมีเกมเย่าที่ดีชนะ 2 เกมติดต่อกันแต่ภาพรวมผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ขณะที่ลาคอคุนย่าเนี่ยผลงานก็ไม่ธรรมดา แพ้ยากรวมไปถึงเกมนอกบ้านก็เพิ่งบุกเอาชนะโอเบโดมาได้นะคะทำให้ 5 นัดหลังเนี่ยเก็บได้ถึง 10 แต้ม ลากอรุญญาวางแผนมาเล่นแบบรัดกุมด้วยนะคะ วันนี้มองว่าโอกาสบุกมาแบ่งแต้มเนี่ยมีแน่นอนแล้วค่ะพี่ๆจ๋าวันนี้ขออนุญาตเชียร์ท่านรองทีมเยือนดีกว่าค่ะ